เอามือนี้เป็นมือสันวันชอบมือประกอบวันดี ที่ได้กระทำราบาสีให้แก่นาคพิฆเนศลครไพร หรือนาคเนตร ที่สิได้ราบิดามารดาไปอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ ในทางพระพุทธศาสนาบ่ให้พบอันหานบ่ให้พ่านอันหาย ตั้งแหกแต่นี้เมื่อนา หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย หายพยาธิโรคา ให้มีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวันะ สุขะภละอโรคาอันถวนสี ปฏิภาณอันถวนหกอธิปไตยะอันถวนเจ็ดจงเสด็จลงมาหักษายั่งขันธสันดานพบดวงตาเห็นธรรม นำเข้าสู่นิรพานก็ข้าเทิน สาธุ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะ คะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัม พุทธัสสะ สี สีสิทธิพระพรบวรเว้นวิเศษอาติเลกเตโช ชัยยตุภวัง ชัยยมังคลาชัยยมหามงคลอเนกสวัสดี อาทิตย์ถูกชัยสี จันทร์กำจัดภัยรีสาตุพินาอังคารอาจมงคลพุทธเป็นบุญแก้วเกิน พฤหัสลำเลิศมหาพลาสุขอิทธิยาเว้นวิเศษเสาเป็นเกตแก้วกิ่งอุตตมังคลาสุนัขตาสุมังคลาอุตตมโช ก อุตตมโยกอุตตมาดิถี อุตตม มหานาที มหาสักขี พิราชด้วยอำนาจอันลือซาปุงขาทั้งหลายหมายมีนักปราชญ์และผู้โลหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมาพับพร้อมเท่าแก่มานั่งล้อมสาธุการ บริวารหลายเรือรังมาโฮมนั่งอยู่ สันลอนตาซ้อมบุญหลายหลาก บ่พัดพาไปไกล มาโฮมใจ สม ซื่นญาติบ้านอื่นมาหาจังได้ลา บิดามารดาออกบวชหวังไปสวดบำเพ็ญศีลดังพระอินทร์ถวายบาท ผมมาราชย่อพานถวายท่านพระศรีธาตุขาดพระบาทออกไปบรรพชาอยู่ฝั่งน้ำอนุมาพร้อมในฉันและมามิงลายอดแก้มปิ่งสิ่งพิมพา ทั้งลาหุ่นออกบวช หวังผนวดเป็นคนดีเจ้าก็มีใจในธรรมอันล้ำเลิศก่อนสิได้มาเกิดจากท้องมารดา ได้เลี้ยงมาเป็นอันยากเลี้ยงลำบากทุกวันคืนแม่ทนฝืนหนักน่วงท้องน้อมเก้าเดือนเฮ็ดลองมอง อยู่ ในขั้นแสนลำพันหักหอลูกของพ่อดังดวงตา ออกจากท้องมารดาลูกเกิดมาเลิศแล้วได้ลูกแก้วแม่นผู้ชาย ผู้ ตายายกาสมซื่นย่อยกยืนเจ้าออกมาญาติก็เอาผ้าห่อ ผู้เป็นพ่อหักเหลือหลายตากับยายเอาอาบน้ำทุกคำเศร้าให้กินนม แม่ นอนสมพ่อนอนก่อน หอมแก้มปอดยามไปมาหักดังตาลูกแก่นไทยเลี้ยงเจ้าใหญ่เป็นหนุ่มมา อยู่ ชายขาเพียอ่อนสะสอนนาใหญ่เป็นคนบ่ได้จ นจักอย่างบ่ได้ห่างนี้ไกลบ่ได้ไล่คันนี้จางแสนลำบากเหลือหลายลูกผู้ชายจังได้ บวชในศาสนา เจ้าก็คิดถึงคุณบิดามารดาเป็นอันยิ่งจากทุกสิ่งหามา เจ้าก็ลาพ่อแม่หอดเท่าแก่และวงวานได้ จัดการบอกพวกพี่น้องทั้งพวกพ้องมิตรสหาย บาง พ้องศรัทธาหลายได้เสื้อสาร มีทั้งบาทและจีวรตาอ่อนซ้อนทั้งผ้าพาดได้ไตอาจบริการมาในงานบริโภคได้ทั้งโตกถ้วยและคันที่ เล็กจานดีอันคงกาอันลำค่าบริการสละทานบ่อึดอยาก มีลายหลากมาร่วมกันเพื่ออยากเห็นพระจอมธรรมยอดแก้วยังบ่แล้วพระเมตไตร จอมพระไทยสุดยอดฐานตลอดกองบุญเพื่อจับนุน สู่ ส่งญาติบ้านทงบ้านไก่ และบ้านไก่แล้วก็จึงได้ ไปอาราม ทา นา เอาอาจารย์กองพลเรืองนุชจากสำนักพราหมณ์เชตวัน วิทยาลัยหมอขวัญครั้งแรกของประเทศไทยสาขาอำเภอสีคิ้วเจ้าผู้ฉลาด มหานังศาสตร์เอิญ เสินขวัญว่าสี สี ว่าสีสีมือนี้แม่นมือสั่นวันนี้เป็นวันดีวันเศรษฐีอามุตตาโช ปาสิทธิโยกพร้อมรักคณาคอยผู้ตาก็จึงได้มาสู่คอยผู้ปูก็จึงได้มาหา ตามภาษีภาษาคอยนี้เป็นผู้เฒ่าสารเว้าก้าวเสินความ วาง มา พารัน เอยาสัง เดินเอาขวัญอ่อนลาทารกาน้อยอ่อน อ่อน เชิญยัง เสิร์เอาขวัญทนเท้าให้ไว้เฝ้า ให้ เต้า มา ให้เต้ามา เย ว่า มาเยอะขวัญเอ้ยมาเด้อ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยหอยจักเสือเอาขวัญอ่อนหน่อยลาอ่อนตีนแดงเชิญเอาขวัญนางแพงให้ดวนมหายาสา เชิญเอาทั้งขวัญนา ขวัญตาเขียว กอง กอง ขวัญเจ้าพักกาและแม่นปากบานโอ้ยนานแล้ว ให้ เต้ามา ให้เต้ามา เยอะ ว่า มาเยอะขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ยขวัญเจ้ามาถึงแล้ว แก้วแก้มให้สดสีแน่เด้อวันนักอยู่ให้สดใสพองละไมละมุนเนื้อ เจ้าผู้เหือสำเภาแก้วสีน้ำแนวใดใดหมดส่วนทลาผลบุญยิ่งล้วนดอกเที่ยวส่วนบ่นายนี้นับตั้งแต่มือนี้ให้มีโชคมหาชัยปู่แน่เด้อ โอ้โอ้ยนึกแนวใดให้สมหวังดังมโนหมายแมนบุญน้ำแหนเน้นน้ำหอยอันน้ำหอย สุบาน ยางปู่แน่เเอ้ยหวังสิคิดขันก่อสร้างหลายทางว่าป้องแปวขอให้เป็นดังแก้วลำคาผู้คุณเมืองขอให้เฮืองโมลีส่องคดีใส่แจ้ง พระราเหงนบุญล้นงามมงคลต้อง คา สถิตอยู่คำพระศาสนาให้ยื้อสายุจนจนคนงอดอกทั่วแดนหมดทุกคงเขตแคว้นแดนปองธรณีได้เป็นสีใบบุญ พอพระคุณผู้บุญล้ำเมือง ขอคุณพระพุทธให้นำคำ คุณพระธรรม โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ให้นำ ทรงคุณพระสงฆ์องค์ยอดเยี่ยมให้เทียมข้าง อย่าห่าง คิง อย่าห่างคิง เอ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยอดยิ่งสถิตอยู่ณแดนใด จงประสิทธิพระพรชัยกะดังใจหมายมุ่ง นำพระทุงผลให้กาสดใส นอทวนทวน หอมพ่อใส ใบปงพัวโอ้ยไป ดวง ให้ ทรงสูงพระดุงคำแม่นสู่ทาง พระสางจง เจริญเออ โอ้ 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 โอ้เด้อเด้อ ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยขวัญตกบกก็ให้พากันออกขวัญตกหมอกก็ให้พากันลุกขวัญตกหู ก็ให้พากันพ้นขวัญนาคเจ้านี่ อย่าได้ไปอยู่สนในห้วยดอกแก้มปูแก้มฟ้า ว่ามาเยือน เออเออ ย ขวัญผู้เป็นกากนั้นให้เจ้ามาอยู่เว้นไว้ขวัญผู้เป็นหวัดและเป็นไอให้เจ้ามาอยู่วันเฮามีทั้งขวัญผู้เฒ่าเท่านั้นให้คอยซักไม่คนเฒ่าตามรังมาอยู่จุบจุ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 ว่าเด้อเด้อขวัญเอ้ยมานำทางเป็นคนทองมา นำปองเป็นคนทางมานำทางเส้นกวงไม่ควยกวงน้ำนาบาดว่าน้ำล้นห่วย ขอให้ขวัญนาคพิฆเนศละครไพ นี่มาเย บาดว่าน้ำท่วมผู้ท่วมดอย ให้ขวัญนาคพิฆเนศละครไพ นี้ขี่เหือไม่ เหี่ยว ลมพัดสีกิ่วเกี้ยว ลมพัดสีนอกิ่วกิ่วขวัญนาคเจ้า ให้ เต้า มา ให้เต้ามา เย ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยมาเด้อ โอ้ โอ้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  ให้ขวัญนาคเจ้านิรมามากินสิ้นปลาตูตูทอข้อนาคให้ขวัญนาคเจ้านี่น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 ามากินสิ้นปลาปลาตัวตัวทอข้อเฮือให้ขวัญนาคเจ้านี่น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 ามากินสิ้นปลาเสือตัวทอข้อมา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยมาเด้อ โอ้ โอ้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  โอ้ยว่ามาเยอะขวัญเอ้ยบาดบ่หอดเดือนหกฝนตกลงมาอยู่ที่จนขวัญนาคเจ้านี่จักสิไปอยู่สนสายข้าเฮือนไต ปองรอผู้ใดดี ขวัญเอ้ยขวัญนาคเจ้านี่จักสิไปยืนยืดเยื้อกุฏิเยา เพิ่นผู้ใดนั่นละนาขวัญเอ้ โอ้ โอ้ โอ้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  โอ้ เด้อเด้อ ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยมาเด้อ โอ้ โอ้โอ้ โอ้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 ยขันขวัญนาคพิฆเนศละครไพนี่เจ้ามาหอดแล้ว ว่าดังนั้นแล้วก็จึงบายเอาฝ่ายอ้อมแก้วมงคล บุญคุณดีความงามดูอาจผู้ขวัญลาดแขนหลานว่ามาเยื คันแม่นผูกเบื้องซ้ายขอให้ขวัญนาคพิฆเนศละครไผ่นี่มาเยอะคันแม่นผูกเบื้องขวาขอให้ขวัญนาคพิฆเนศละครไผ่นี่อยู่มาทุกหมู่ทุกองค์มาทุกตนทุกคน โอ้ยก็ท่านเถิน ว่าแล้วตั้งแหกตั้งแต่ในกาลนี้นี่เมื่อนาเจ้ายาไทยซาเสียสีให้นาคพิฆเนศละครไทยนี่มีอายุยืนยาวยาได้สั่นมันให้เจ้ามันปั่นงามเขากวงมันให้เจ้ามันปานข้างหมูถอกเทือนมันให้เจ้ามันปานเคลื่อนสางโห้งมันให้เจ้ามันปานโป่งสังรอมันให้เจ้ามันปานก้อนหินแดงแข็งให้เจ้าแข็งปานก้อนหินลาดสูงเทียมอาจเขาสะเมนใหญ่เพียงต่อขวัญนาคเจ้านี่ยาได้หักใหญ่เพียงหลักขวัญนาคเจ้านี่ยาได้กุนยาได้มนเหมือนต่อห้องยาได้มองเหมือนเท่ายาได้เก่าเสียสี ให้นาคพิฆเนศละครไทยนี้ มีตั้งแต่อายุวันนังมีสุขัง ภาลัง เอ้ยขอให้ตั้งเที่ยงมัน ดอมทาน จง เจริญโอ้ โอ้โอ้ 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 โอ้ เด้ อ สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจันเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส โสอัทธลโทสุขิโตวิโลโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหะสัพเพ หิยาติพิ น สาธุ